สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ คุณครูแต้วจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือกล้ามเนื้อที่ขานั่นเองนะคะ กิจกรรมนี้นะคะจะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงค่ะ เป็นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะตามมา
อันดับแรกนะคะ เตรียมขวดน้ำประมาณ ห้าถึงหก ขวดค่ะ จากนั้นกรอกน้ำใส่ขวดและปิดฝาให้สนิทค่ะ หากเล่นบนพื้นดินใช้ไม้ขีดพื้นดินให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะ ถ้าเล่นในบ้านสามารถใช้เส้นตรงจากแผ่นกระเบื้องหรือไม้กระดานได้เลยค่ะ จากนั้นวางขวดน้ำเรียงเป็นแถวต่อจากเส้นตรงที่ทำไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาเริ่มกันเลย เริ่มต้นจากเดินต่อปลายเท้าตามเส้นตรง เวลาเดินไปข้างหน้าให้ส้นเท้าวางต่อและชิดปลายเท้าด้วยนะคะ จากนั้นก็วิ่งซิกแซกตามขวดน้ำไปเลย แล้วก็วิ่งกลับมาเหมือนเดิม และกระโดดขาเดียวตามเส้นตรง
กิจกรรมก็มีอยู่แค่นี้เองนะคะ ก็จะมีเดินต่อปลายเท้านะคะ แล้วก็วิ่งซิกแซกนะคะ แล้วก็วิ่งซิกแซกกลับ แล้วก็กระโดดขาเดียวไปข้างหน้านะคะ แค่นี้ง่ายๆเอง ถ้าเด็กๆทำได้แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูแต้วดูด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ